หารที่เรากินบ่อยๆนะญาติโยม มันก็เกิดอาการเบื่อหน่ายได้ นั้นความสุขของคนไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะญาติโยม บางคนแสวงหาที่ สวยๆ ไปเที่ยวทะเล เที่ยวห้าง เที่ยวโน่นเที่ยวนี่ เที่ยวกันไป ก็คิดว่ามันจะมีความสุข เพราะว่าใจมันคิด ใจนี้นะญาติโยมมันอาศัยร่างกาย ร่างกายเหมือนถ้ำ <laughs> ถ้ำคือร่างกาย จิตใจส่งไปโน่นไปนี่ อาศัยร่างกายอยู่ แล้วก็ส่งแวบไปโน่นแวบไปนี่เพราะว่าจิตนี่มันไม่อยู่กับที่เลยญาติโยม คิดดีมันก็ดีไปถ้าคิดให้ทุกข์มันก็ทุกข์ นั่นสำคัญอยู่ที่ใจนะญาติโยมความสุขอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่ไหน สุขทุกข์อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าใจมันถือสักอย่าง ฉะนั้นเรื่องเดียวกันนะญาติโยมเหมือนคำด่านี่ เขาด่ามา สมมติว่าเขาด่าเรา เราเอาใจไปใส่ <laughs> ใส่ใจกับคำด่านั้นโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาท นั้นคนที่อยู่ข้างๆเรา เขาได้ยินเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้คิดว่า เขาด่าเราด่าเขาอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ทุกข์กับคำด่าฉะนั้นทุกข์อยู่ที่ไหนอยู่ที่การยึดมั่นถือมั่น มีมากเท่าไรยึดมากเท่าไรก็ทุกข์มากเท่านั้น ทำไมศาสนาจึงสอนแต่เรื่องความทุกข์ ในญาติโยมสอนอยู่ทุกวี่ทุกวัน สอนจนปากจะฉีกถึงรูหูแล้ว <laughs> เหมือนเดิม ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย ฟังธรรมะฟังหูซ้ายทะลุหูขวา ในญาติโยม ฟังไปฟังมาเหมือนเดิม ไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะว่าฟังแล้วไม่น้อมนำไปพินิจพิจารณา ไม่นำไปปฏิบัติ ไม่ทดลองนะ ไม่เชื่อต้องทดลองนะญาติโยม ทดลองทำดู นะ ถ้าชีวิตมีความทุกข์นะก็ลองทำความดีไว้ให้มากๆนะ สักวันหนึ่งนะญาติโยม ความดีมันจะส่งผลเอง เมื่อถึงเวลาของมันเมื่อถึงคราว เมื่อถึงคราวเมื่อถึงคราววิกฤตกรรมของสัตว์ที่พึงได้รับกฎของวิบาก นะก็จงก้มหน้าก้มตา รับกรรมอันนั้นเถิด ฉะนั้นวิบากกรรมมีทั้งกรรมดีกรรมชั่วนะกรรมดีคือกุศลกรรม กรรมชั่วคืออกุศลกรรม ฉะนั้นมันจะส่งผล ทุกอย่างกรรมใดที่ใครทำกรรมใดที่ใครก่อ กรรมนั้นหนอตามสนอง เป็นไปตามครรลองตามกฎของคำว่ากรรม ทำชั่วต้องมั่วทุกข์ทำดีถูกสุขนานำกรรมใดที่ใครทำผลของกรรมจะตามไป ตามไป นั้นเราก็จงรอรับจะหนีไปไหนล่ะ ที่ฉันทำความชั่วมา ฉันไม่อยากรับฉันจะหนีไปให้ไกลสุดแสนไกล หนีไปที่ไหนล่ะ กรรมมันอยู่ในใจตัวเองนั่นแหละ จะหนีไปที่ไหน ไม่ใช่นักโทษ ต่อให้นักโทษมันหนีไปที่ไหนความชั่วมันก็อยู่ในใจนั่นแหละญาติโยมเหมือนคนที่ฆ่าเข้ามา จะหนีกฎหมายบ้านเมือง ไปหลบลี้อยู่ในป่าอยู่ในเขาหรือออกนอกประเทศ กรรมชั่วนะความทุกข์ความเดือดร้อนความวุ่นวายมันอยู่ในใจ มันสะสมในใจความจำได้หมายรู้ หวาดระแวง ไหนญาติโยมความชั่วนะมันตามให้ผล มันอยู่ที่ใจหนีไปไหนได้ล่ะเหมือนกับความตายนะ อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีจนก็ต้องตายวายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้อง ร้างห่างทันทีไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงนะเรา จะไปซ่อนกายที่ไหนซ่อนกายยาในป่าในเขาหรือเหาะขึ้นไปบนฟ้ากลีบเมฆ มันก็ตายได้ทุกคนนะญาติโยม ตายได้นะเพราะว่าความตายอยู่ที่ไหนอยู่แค่ปลายจมูกของเราเนี่ย ลมหายใจเข้าลมหายใจออกแค่นั้นเอง วันหนึ่งข้างหน้าวันใดวันหนึ่งหรือว่าพรุ่งนี้ก็เป็นได้นะ หรือนาทีชั่วโมงต่อไปนี่ใครจะรับรองว่าชีวิตของเรา ชีวิตหนึ่งนี้ของเราจะมีอยู่ใครจะมารับรอง พรุ่งนี้ อาจไม่มีชีวิตหนึ่งนี้ของเราก็เป็นได้ นั้นเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้หรอกญาติโยมอทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่แน่นอน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของแน่นอนญาติโยม นะฉะนั้นความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ปรารถนา แต่ทำไมจึงต้องผ่านพบประสบกันทุกคน นะ เพราะว่ามันเป็นสัจธรรมนะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรับทุกคนตายเสมอหน้ากัน ไม่ว่าจะเป็นใครนะเป็นครู เป็นอาจารย์เป็นภารโรงเป็นสัปเหร่อเป็นนางพยาบาลเป็นคุณหมอผู้รักษาโรคผู้อื่น หรือเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยายคุณตาคุณอะไรก็แล้วแต่แหละที่เกิดมาแล้วนะญาติโยม ไม่เว้นแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน เทวดาก็ต้องจุติต้องตายเหมือนกันทุกชีวิตมีต้องตาย แม้แต่องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ไม่อาจต้านทานความตายได้ ต้านทานไม่ได้ความตายทุกคนเสมอหน้ากันหมด เศรษฐี ผู้มีทรัพย์ คนจนอยู่กระท่อมโกโรโกโส ตายไหมตายเหมือนกัน จะตายอยู่บนแคร่ บนแคร่บนเตียงอันอนาถา ความตาย เมื่อทิ้งร่างไปเน่าเหม็นเหมือนกัน ต่อให้เป็นเศรษฐีตายบนเตียงทองคำนะญาติโยม เน่าไหมเน่าตายบนเตียงทองคำ มีปลอกหมอนดีๆมีที่นอนดีๆมีนางพยาบาลมีญาติพี่น้องห้อมล้อม ตายไปแล้วหอบอะไรไปได้ไหม ไม่ได้ นะคนจนก็ดี นอนตายคนเดียวในกระท่อม มันก็หอบกระท่อมไปไม่ได้ คนรวย ตายบนเตียงทองคำมีญาติพี่น้องมีเงินกองพนนทนทึก ก่อนตายทำตาปริบปริบริบรี หอบไปไม่ได้เงินทอง ถ้าหอบได้ก็หอบไปสิบอกลูกบอกหลาน เอาเงินทองมาใส่กระเป๋าเอาไม้คานมามีแผ่นดินเท่าไหร่จะหาบไปพ่อจะตายแล้ว เอาเงินไปด้วย มาเอารวบรวมมามีเงินเท่าไหร่จะเอาไปใช้ในภพภูมิเบื้องหน้า ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะเป็นของโลกนะญาติโยมว่าทรัพย์เป็นของโลกโศกระคน ทรัพย์ภายในเป็นของตน พ้นทุกข์เอ่ย งั้นอะไรคือทรัพย์ของโลก ทรัพย์ของโลกก็คือทรัพย์สินเงินทอง ทั้งทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านสวยงาม ทั้งตึกรามรถราที่อาศัย ทั้งชื่อเสียงศักดิ์ศรีที่เกรียงไกรอันนี้ก็เป็นของโลก คือเราเกิดมาตัวเปล่านะญาติโยมมาแสวงหา นั่นหานี่แล้วก็มายึดว่าเป็นของเราอันนี้คือทรัพย์ของโลก งั้นทรัพย์ภายในคืออะไรคือทานศีลภาวนา ที่เราทำดีแล้วรักษาดีแล้วมันจะติดตามเราไป นะ ในภพภูมิเบื้องหน้า มันจะตามไปช่วยเรา นั้นใครจะมาช่วยเราได้ถ้าตัวเราไม่ช่วยตัวเราเอง บุตรหรือ ภรรยาหรือสามีหรือพ่อหรือแม่จะมาช่วยเรา ทุกคนช่วยไม่ได้นะญาติโยมเพราะมันอยู่สถานะเดียวกัน คือเกิดมาแล้ว เกิดมาแล้วบายหน้าไปไหน ก็มีแต่จะบายไปสู่มวยนั่นแหละ มวยคือตาย ตายคือหมด หมดเวลา หมดทุกสิ่ง หมดทุกอย่าง ทำไมคนจึงยึดมั่นถือมั่นกันนักหนาในญาติโยม เพราะว่าความเป็นปุถุชน ปุถุชนแปลว่าอะไร แปลว่าหนา หนาในที่นี้ไม่ใช่หน้าหนา ไม่ใช่หนังหนา ไม่ใช่กะโหลกหนา แต่ว่าหนาด้วยกิเลส ด้วยตัณหา กิเลสตัณหาราคะที่อยู่ในจิตใจนะ โลภโมโทสัน